สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสังคมน่ารักมาสอนวิธีการใช้งาน Zoom ค่ะ
หลังจากที่คุณครูดาวน์โหลดโปรแกรม Zoom มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้คุณครูเข้าไปที่หน้าจอของตัวเองเนาะ ไปที่เปิดโปรแกรม Zoom ค่ะ จากนั้นให้คุณครูเลือกเวลาก่อนนะคะ อันนี้กรณีสำหรับตั้งเวลาล่วงหน้านะ ก็ตรงนี้ค่ะ เขาก็จะมีบอกว่าเราจะทำการ Zoom วันไหน ให้ไปเลือกเวลาตอนนี้ครูขอเลือกเป็น 9 18.30 นะคะ 18.30 ก็เลยเวลามานิดหน่อยก็ไม่เป็นไร ใช้เวลาทั้งหมด 45 นาทีค่ะ รหัสตรงนี้นะคะ ให้คุณครูเปลี่ยนรหัสตรงนี้ค่ะ เป็น 1 2 3 4 5 6 เอาที่ง่ายๆเลยค่ะ น้องๆจะได้เข้าได้จากนั้นกด save ค่ะ กด save เขาก็จะขึ้นเป็นปฏิทินให้เรานะคะ เขาก็จะถามเราว่าให้เราล็อกอินด้วยใช้ตัวไหนคะ จะใช้ในเมลตัวไหนก็ให้เลือก user นะคะ เลือก user ก็รอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้พอดีว่าเราใช้ได้ทั้งโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะส่งเข้าที่โทรศัพท์ก่อน ว่า จะทำการใช้ในนี้ใช่ไหมนะคะ เดี๋ยวดูที่โทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะคะ เราก็บอก yes นะคะ กดไปที่ yes ตอนนี้กรณีสำหรับคนที่ ใช้ทั้ง PC นะคะเนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็จะมีมา ในโทรศัพท์ เขาก็จะเด้งกลับมา เราก็กดไปที่ใช่อะค่ะ แล้วเราก็ใส่เลข อ่ะสมมติเลขตรงนี้เป็น 16 เราก็กด นะคะ ตรงนี้ เราก็กด 16 ไปนะคะ เขาก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ให้ ก็เป็นอันเข้า เขาก็บอกว่าคุณให้สิทธิ์แก่ Zoom เพื่อเข้าถึงแล้วนะ เราก็กดอนุญาตแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็กดอนุญาต ตรงนี้ค่ะ ปฏิทินก็จะขึ้นให้นะคะ ตัวปฏิทินของ Google ไม่ใช่ Google สิของ Zoom นะคะ ปฏิทินของ Zoom ก็จะขึ้นให้ เราสามารถที่จะบันทึกนะคะ อ๋อมีเข้ามาใหม่นะคะ เพิ่มการประชุมทางวิดีโอ Google Meet ก็ได้นะคะอันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นนะ เพิ่งเคยเห็นให้นะคะ อ่ะ ตรงนี้ค่ะ เลื่อนมาข้างล่าง อันนี้ครูก็จะ Copy ทั้งหมดเลย หรือใครจะ Copy แค่ ตรงนี้ก็ได้นะคะ ใครจะ Copy แค่ตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าคุณครูก็จะ Copy ไปให้หมดเลยนะคะ แป๊บนึงนะคะ เพื่อที่จะให้น้องๆได้เข้า ก็ส่งไปที่แชทเรียบร้อยแล้วนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า อันนี้ก็บันทึกไปก็ได้ค่ะกดบันทึกไปนะคะ กดบันทึกไป แล้วก็ปิดไปเลยก็ได้ค่ะ อันนี้ก็ปิดไปเลยนะคะเพราะว่าเราส่งลิงก์ไปแล้วคราวนี้เราก็กลับมาที่ตัวนี้ค่ะก็กด start ได้เลยค่ะ ก็กด start ได้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าตอนนี้ครูจะทำการทดสอบอะไรกับน้องๆนะคะ มาแล้วค่ะเห็นไหมคะก็จะขึ้น อันตพลนะคะอัตพลสุวรรณอัตพลสุวรรณก็เข้ามาแล้วคุณครูเปิดกล้องตรงนี้ค่ะนะคะเปิดกล้องตรงนี้ก็คุณครูก็จะมองเห็นหน้านะคะ คุณครูจะมองเห็นหน้านะคะ ตรงนี้เป็นช่องแชทค่ะตรงนี้เป็นช่องทางแชทเพื่อที่จะให้คุณครูได้ พูดคุยกับน้องๆนะคะอย่างเช่นครูก็จะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆนะคะตอนนี้น้องๆก็เริ่มที่จะเข้ามาแล้วนะคะ อันนี้ reaction คืออะไรอ่ะอันนี้ตรงนี้ reaction ก็คือการโต้ตอบกันนะคะพูดคุยอาจจะเป็นใครที่อยากจะเสนอแนะความคิดเห็นก็ให้ยกมือตรงนี้ได้เลยนะคะก็ให้ยกมือตรงนี้ได้เลยนะคะใครที่กดไลค์หรือว่าหัวเราะหรือว่าจะส่งหัวใจให้คุณครูนะคะคิดถึงคุณครูมากเลยก็กดส่งหัวใจมานะคะ ตอนนี้มี ตรงนี้เป็น stop video ค่ะเป็น stop video ก็คือปิดหน้าจอของคุณครูนะคะหรือตรงนี้เป็นไมค์ค่ะตรงนี้เป็นไมโครโฟนที่คุณครูจะใช้พูดนะคะเป็นไมโครโฟนถ้าคุณครูไม่ใช้ครูก็ปิดอย่างเงี้ยค่ะนั่นก็ปิดแล้วนะคะกรณีที่เราเข้าร่วมประชุมถ้าเราไม่ได้เป็น host ก็คือถ้าเราไม่ได้เป็นคนที่ ต้องพูดเราก็ปิดไมค์แต่ถ้าสมมุติว่ามีคนที่จะสอบถามเราเราก็เปิดไมค์ตรงนี้ได้นะคะนี่ก็เป็นลักษณะของการใช้ นวัตกรรมตัวใหม่นะคะในการเรียนการสอนออนไลน์นะคะก็ไม่ยากนะคะใน Zoom เนี่ยมันจะมีข้อที่ต้อง เขาเรียกว่าอะไร มันมีข้อจำกัดเวลานิดนึงนะคะสำหรับคุณครูที่จะทำการเรียนการสอนด้วยการใช้ Zoom เนี่ยเขามีเวลาให้แค่ 45 นาทีเต็มที่นะนี่คือการใช้ฟรีนะแต่ถ้าสมมุติว่าคุณครูอยากใช้แบบไม่จำกัดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> คุณครูก็สามารถที่จะจ่ายรายเดือนหรือก็แล้วแต่ที่เขาจะให้จ่ายนะคะแต่ว่าเพียงแต่ว่าตอนนี้เราใช้ฟรีนะคะเราขออนุญาตใช้ฟรีของเขานะคะเราก็ใช้ได้แค่ 45 นาทีเต็มที่เนาะเอาละค่ะตรงนี้นะคะตรงนี้เป็น share screen ค่ะนี่ที่สำคัญเลยนะคะที่สำคัญเลยก็คือ ตรงนี้ share screen คุณครูสามารถที่จะ share screen ได้นะคะ share screen ในเรื่องที่จะทำเป็นฟิลเตอร์อะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณครูต้องไปตั้งค่าเนาะ ไปตั้งค่าที่ตรงนี้ rename ได้อะขอดูตรงนี้ก่อนนะคะคุณครู
อยาก
rename ได้คุณครู rename ชื่อตัวเองก็ได้นะคะคุณครูสามารถที่จะ
ซูมไม่มี
rename ได้เนาะ choose background คือให้คุณครูเลือก background ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะอ่ะอันเนี้ยคุณครูก็ใส่อย่างนี้ก็ได้ไหมคะ เรื่องของเรื่องคือ โน้ตบุ๊กครูไม่ค่อย ค่อนข้างที่จะตกรุ่นนะค่อนข้างจะตกรุ่นไปหน่อยมันไม่สามารถที่จะเลือก ฟิลเตอร์ได้นะคะเห็นไหมคะวันนี้ไม่สามารถที่จะเลือกฟิลเตอร์ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรแต่สำหรับของคุณครูที่มีฟิลเตอร์นะคะก็สามารถที่จะเลือกได้นะแต่อันนี้ของครูไม่มีเนาะ ครูก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ไปนะคะ I have a green skin นะ ก็ได้นะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวคุณครูวันนี้คุณครูต้องมีสอนนักเรียนคุณครูก็ปิดออกไปก่อนเนาะปุ๊บนี่นะคะการ share screen นะคะสำหรับยังไม่เคยได้ทดลองนะคะเดี๋ยววันนี้เรามา share screen กันค่ะคุณครูจะ share screen นะคะก็กดเข้าไปที่ share screen ตรงนี้ค่ะ กดตรงนี้นะคะสกรีนแล้วก็กดแชร์ นะคะ ตรงนี้น้องๆก็จะเห็นหน้าจอครูทั้งหมดเลยนะคะว่าครูกำลังทำอะไรอยู่นะคะเดี๋ยวก็ปิดตรงนี้ไปก่อนเนาะ Facebook ไปก่อน เอาละค่ะ
นี้ครู share screen หน้าจอของครูนะคะ เป็นเกมจาก quiz นะคะ ซึ่งถ้าเราเรียนครบ 45 นาทีแล้วนะคะ Zoom เขาก็จะปิดอัตโนมัติค่ะ
ตอนนี้zoomหมดเวลาแล้วนะคะก็เขาก็จะปิดไปอัตโนมัตินะคะ คราวนี้ เมื่อกี้ที่เราสั่งทำการ record นะคะเดี๋ยวเขาก็จะทำการ record ให้เราอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เราก็ปิดไปได้เลยค่ะ
หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับช่องครูสังคมน่ารักค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ